वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมีน จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ จงเชื่อมั่น จงศรัทธา คิดดี ทำดี ปฏิบัติดี สุดท้ายท้ายสุดต้องได้รับความดีแน่นอนค่ะ แต่วันเวลาของคนเราไม่เหมือนกัน ทำไมเราพยายามพยายามทำดีสุดๆ แต่ทำไมมันเนิ่นนานยาวนานเหลือเกินกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่บางคนน่ะทำนิดๆหน่อยๆ แป๊บเดียวเขาก็สำเร็จ มีมานะ มีความอดทนสู้นะคะ มหาเทวีก็เหมือนกัน ก็สู้เหมือนกัน เป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมีนค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง เจ็บปวด ความทรมานใจ ความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ กำลังจะได้เงินจากคนผิวขาว จากโชค จากคนต่างประเทศ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจ เจ็บปวดทรมานใจ จิตใจว้าวุ่นในใจ คิดมาก เครียด คิดเล็ก คิดน้อย จิตใจว้าวุ่น แต่จะมีโชค การตั้งท้อง มีบุตร โชคกับความรัก คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ คนสูงขาวจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล บุคคลนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้ว คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเจรจาการติดต่อธุรกิจจะประสบความสำเร็จช่วงโดดเด่น แต่ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี การหลอกลวงนะคะ ให้ระมัดระวัง คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้พบเจอคนที่อยู่ทางไกลค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่อาจจะเป็นโชคเล็กๆน้อยๆที่จะมีเข้ามาค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีมีน ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอเดือนสุดท้ายของปีนี้ค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามหาเดวีจะลงคลิปปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เตรียมติดตามรับชมรับฟังด้วยค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีมีน เกณฑ์ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่อย่างที่มหาเดวีบอกระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ แม้กระทั่งคนที่มีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้อาจจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคกับการตั้งท้อง มีบุตรเด็กบุตรบริวารทำให้ทุกข์ความรักอาจจะมีเกณฑ์การมั่นหมายงานแต่งก็เป็นไปได้ค่ะ การเงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือ อาจจะมีโชคมีลาภแต่เป็นเงินที่เล็กๆน้อยๆ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหากับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล มีเกณฑ์ความผิดหวังในบางอย่างที่ตั้งเป้าไว้แล้วไม่เป็นดั่งใจค่ะ การเดินทางไกลจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ